โอเคว่าไงลูกมาถึงแล้วเชิญนั่งได้เลยจ้ะ
네, 뭐, 네.
อ่ะอ่ะแนะนำตัวก่อนเลย
สวัสดีครับ got seven เจบีครับ
ที่ again please
아, I don't understand. 아, 통역, 통역. 네.
พี่เหมือนเคยเจอหนูมาก่อน
ไม่เคยค่ะ
람입니다.
ลาบอยากกินลาบเหรอ
람. 무슨 소린지 재미도 없고, 예.
พูดอะไรอยู่ไม่ตลกเลย
<laughs> พี่ก็ไม่ได้ตลกไม่ใช่คนตลกจ้ะ
네, 어, 어떻게 오셨어요?
มายังไงเหรอคะ
รถไฟฟ้าค่ะ
ผิด
เดี๋ยวนี้ต้องนั่งรถไฟฟ้าเท่านั้น
어떤 부서 가고 싶으신지?
อยากทำงานตำแหน่งไหนเหรอคะ
ใครสัมภาษณ์ใครคะตอนนี้
아, 제가 면접 보는 거예요?
นี่คือคุณสัมภาษณ์ผมเหรอ
ใช่ yes
잘못 생각하고 계세요.
คิดผิด
자, 면접 보겠습니다.
โอเคครับสัมภาษณ์ครับ
แล้ววันนี้เดินทางมายังไงเนี่ยเดินทางมาสัมภาษณ์ยังไงจ๊ะ
비행기 타고 왔죠?네.
นั่งเครื่องบินมาค่ะ
พี่มาด้วยรถไฟฟ้าแต่พี่ก็กลับด้วยเครื่องบินเหมือนกันจ้ะ
아, 뭐 장난감 비행기 말씀하시는 거예요?
เครื่องบินของเล่นน่ะเหรอคะ
อืม <laughs> กินเผ็ดไหม chili spicy
매운 거 좋아해요?
네, 어, 매운 거 진짜 너무 좋아해요.
ชอบมากเลยอาหารเผ็ด
네.
วันหลังก็ต้องไปกินน้ำเงี้ยวแล้วลูก
어떻게 먹죠? 뭐 지금 해주실
คือจะทำให้ทานตอนนี้เลยเหรอครับคือจะให้ทานยังไง
ขายหมดแล้วค่ะขายดีเกิน
뭐 자랑.
อันนี้คืออวดเหรอครับ
ไม่พี่อยากได้คนเท่ๆ cool ๆมาร่วมงานพี่เห็นลุคตุ่งแต่งตัววันนี้แล้วแบบดู cool ดูเท่มากเลยอ่ะอ
โอื้
มฮะอะไรอ่ะแล้ว เจ บี อยากมาฝึกตำแหน่งอะไร position
아, 제가 또 약간 쿨하고 뭔가 이런 섹시한 이미지잖아요?
เขามีภาพลักษณ์เป็น cool guy เป็น sexy guy อะไรอย่างนี้เนาะ
화장실 청소하고 싶습니다.
ผมอยากจะล้างห้องน้ำ
เงินจะเท่าไหร่ล่ะอยากได้เงินเท่าไหร่พูดมาก่อน
월 급 얼마 정도?
다섯 장 정도.
ประมาณห้าใบ
ห้าใบเทาปะคะ
네, 사실 저는 금액으로 따지지 않고 색깔로 따지는데 전 초록색을 좋아해서.
ผมไม่ได้ดูตัวเลขหรอกเนาะผมชอบสีเขียวอยู่แล้ว
โอ้ ได้เลยเป็น
네, 아, 좀 섞어서 갈게요. 파 란,
อ่ะโอเคงั้นขอขอผสมนิดนึง
파란색도 있나요? 파란색 세 개, 초록색 두 개 이렇게 갈게 요.
เอาอย่างนี้สีฟ้าสามใบ
อ่า
สีเขียวสองใบ
ร้อยห้าสิบร้อยเก้าสิบบาท
ว้าว
백구십 바트
ได้นะแล้วคอนเสิร์ตหนูจัดที่ไหน
ที่ Impact Arena
ถ้าพวกพี่ไปคือ
라일라.
โอ้ยได้ก็จากกันที่ไปกันที่ไปแล้วเตรียมที่นั่งให้พี่นั่งตรงไหนได้ได้บ้างจ๊ะ
아우, 그럼요. 너- 너무 좋은 자리예요.
แน่นอนเป็นที่ที่แบบดีที่สุด
네, 화장실.
ขอบคุณมากเลยลูก
ห้องน้ำนะครับ
네, 화장실로. 네.